ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรุกลอีหม่านที่สำคัญของศาสนาอิสลาม เป็นสิ่งที่มุสลิมทุกคนจำเป็นที่จะต้องศรัทธา เราต้องศรัทธาว่าอัลลอฮ์ได้ทรงประทานคัมภีร์มายังบรรดารอซูลเพื่อให้นำมาเผยแพร่แก่บรรดามนุษย์ พระองค์ทรงตรัสว่าแท้จริงเราได้ส่งบรรดารอซูลของเรามาพร้อมด้วยหลักฐานที่ชัดแจ้ง และเราได้ประทานคัมภีร์ วิทยาปัญญา และตราชูมาพร้อมกับพวกเขา เพื่อบรรดามนุษย์จะได้ดำรงความยุติธรรมเอาไว้ และได้เกิดคำถามขึ้นมาว่า คัมภีร์ที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานมายังบรรดารอซูลมีคัมภีร์อะไรบ้าง คำตอบก็คืออัลลอฮ์ได้ทรงประทานคัมภีร์มายังบรรดารอซูลที่ระบุในคัมภีร์อัล quran มีดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง คัมภีร์เตารอตพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงประทานมายังนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม เป็นภาษาฮิบรู คัมภีร์เล่มนี้ประกอบด้วยบัญญัติศาสนาและหลักการศรัทธาที่ถูกต้อง และบอกข่าวการมาของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คัมภีร์นี้บางครั้งรู้จักกันในนามของคัมภีร์โตรา เนื้อหาบางส่วนของคัมภีร์อยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์พันธสัญญาเก่าของศาสนาคริสต์และในคัมภีร์ทัลมุดในศาสนายิว สอง คัมภีร์อินญีลเป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานมายังนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเป็นภาษากรีกโบราณ คัมภีร์อินญีลได้ชี้แจงถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับหลักการศรัทธา และเชิญชวนให้มนุษย์เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์องเดียว และได้ยกเลิกบัญญัติบางส่วนในคัมภีร์เตารอต พร้อมกันนั้นก็ได้บอกข่าวเกี่ยวกับการมาของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คัมภีร์อินญีลบางส่วนมีอยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ สาม คัมภีร์ซาบูรเป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานมายังนบีดาวูดอะลัยฮิสสลาม เป็นภาษาซีเรียโบราณ คัมภีร์ซาบูรซึ่งประมวลถึงคำวิงวอนคติธรรมศาสนวาทโดยไม่มีบัญญัติศาสนา เพราะอัลลอฮ์ได้ใช้ให้นบีดาวูดดำเนินตามบัญญัติของนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม หรือคัมภีร์เตารอตและคัมภีร์สุดท้ายซึ่งเป็นคัมภีร์ที่เราจะต้องยึดถือยึดมั่นไว้จนถึงวันกิยามัตหรือวันสิ้นโลก นั่นก็คือคัมภีร์ที่สี่ คัมภีร์อัล quran เป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานแก่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นภาษาอาหรับ โดยมีคุณลักษณะพิเศษคือ หนึ่ง เป็นคัมภีร์ที่มีความประเสริฐสูงสุดที่ได้ถูกประทานมายังบรรดาศาสดา สอง เป็นคัมภีร์สุดท้ายที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานมา สามคัมภีร์อัล quran ได้ยกเลิกบัญญัติต่างๆที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานมาในคัมภีร์เล่มก่อนๆ สี่ คัมภีร์อัล quran จะคงอยู่จนถึงวันกิยามัตโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะอัลลอฮ์ได้ทรงตรัสรับรองไว้ว่าแท้จริงเราได้ประทานอัล quran ลงมาและแท้จริงเราเป็นผู้รักษาคัมภีร์นี้และได้เกิดคำถามขึ้นมาว่าในเมื่อมั่นใจว่าคัมภีร์อัล quran ไม่มีการเปลี่ยนแปลงบิดเบือนแล้วทำไมคัมภีร์เตารอตคัมภีร์อินญีลคัมภีร์ซาบูรหรือคัมภีร์ย่อยๆอื่นๆถึงได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้วล่ะในเมื่อมั่นใจว่าคัมภีร์อัล quran ไม่มีการบิดเบือนใดๆซึ่งคำตอบก็คือเหตุผลที่ว่าคัมภีร์อัล quran มิได้ถูกเปลี่ยนแปลงบิดเบือนไปจากเดิมก็คือข้อที่หนึ่งคัมภีร์ต่างๆได้มีการท่องจำต่อๆกันมาเป็นเวลาหลายร้อยปีโดยไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรขณะที่ได้รับการประทานมาจากพระองค์อัลลอฮ์ซึ่งผิดกับคัมภีร์อัล quran ซึ่งมีการบันทึกทันทีที่ได้ถูกประทานมาควบคู่ไปกับการท่องจำของบรรดามุสลิมและบรรดาซอฮาบะห์ สอง คัมภีร์เนื้อหาเตารอตที่ชาวยิวยึดถือไม่เหมือนกับเนื้อหาของคัมภีร์เตารอตที่คริสเตียนยึดถือ แสดงให้เห็นว่าคัมภีร์เตารอตนั้นเป็นคัมภีร์เดียวกัน แต่เนื้อหาข้างในนั้นไม่เหมือนกัน สาม ผู้บันทึกคัมภีร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคัมภีร์อินญีล ซึ่งอัลลอฮ์ทรงประทานมายังนบีอีซา ซึ่งเป็นสาวกของนบีอีซา ที่บิดเบือนคัมภีร์อินญีลจนเนื้อหาไม่เหมือนกับที่อัลลอฮ์ทรงประทานลงมา สี่ คัมภีร์เตารอตและอินญีลที่คริสเตียนยึดถือแบ่งออกเป็นหลายเล่ม แทนที่จะมีเพียงสองเล่มก็คือเตารอตกับอินญีล ห้า คริสเตียนแต่ละนิกายยึดถือคัมภีร์ไม่เท่ากัน กล่าวคือโปรเตสแตนต์ยึดถือคัมภีร์ หกสิบหก เล่ม เป็นคัมภีร์เก่า สามสิบเก้า เล่ม และคัมภีร์ใหม่ ยี่สิบเจ็ด เล่ม ส่วนคาทอลิกนอกจากจะยอมรับในคัมภีร์ไบเบิลที่ฝ่ายโปรเตสแตนต์ยึดถือแล้ว ยังยอมรับคัมภีร์เดิมเพิ่มขึ้นอีก สิบสี่ เล่ม เรียกว่าอะพอคริฟา จึงทำให้คัมภีร์ที่พวกคาทอลิกยึดถือมีทั้งหมด แปดสิบ เล่ม หก คริสเตียนไม่ยอมรับคัมภีร์ที่สาวกบางท่านของนบีอีซาหรือเยซูได้บันทึกไว้ เช่นคัมภีร์ไบเบิลที่นักบุญบานาบาสบันทึก ซึ่งได้กล่าวถึงการมาของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างชัดเจน เจ็ด ภาษาที่ใช้บันทึกคัมภีร์มิใช่ภาษาที่นบีมูซาและนบีอีซาได้รับการประทานคัมภีร์มา แปด เนื้อหาของคัมภีร์ปะปนกับชีวประวัติของศาสดา จึงไม่รู้ว่าส่วนใดคือพจนาถของอัลลอฮ์และส่วนใดคือถ้อยคำของศาสดา และส่วนใดคือถ้อยคำของผู้บันทึก เก้า เนื้อหาของคัมภีร์ไบเบิลหลายตอนไม่น่าจะเป็นพจนาถของพระเจ้า เช่นคัมภีร์เอเสเคียลบทที่ ยี่สิบสาม ซึ่งกล่าวถึงพี่น้องสองสาวชื่อโอโฮลาและโอโฮลิบา และทั้งเก้าข้อที่กล่าวมาจึงเป็นเหตุผลที่ว่าคัมภีร์เตารอต คัมภีร์อินญีล และคัมภีร์ซาบูรได้ถูกเปลี่ยนแปลงบิดเบือนเว้นแต่เพียงคัมภีร์ quran ที่ยังคงอยู่สภาพเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงบิดเบือน และมุสลิมทุกคนก็จำเป็นที่ต้องเชื่อเช่นนั้นเช่นเดียวกัน อินชาอัลลอฮ์